สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับเรียกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็สิ้นสุดเทศกาลงานบุญนะครับงานกฐินเชื่อว่าหลายท่านนี่คงได้ไปอิ่มบุญไปทำบุญกันมากมายนะครับในเดือนที่ผ่านมานี้อาจารย์เองก็โอ้เดินสายตลอดเลยนะครับหลายคนก็สนใจโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะก็อย่าลืมติดตามกันนะในช่องทางต่างๆที่อาจารย์ได้แจ้งไว้นะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่5เหตุการณ์เลย เหตุการณ์แรกก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยจะมีการเสิร์ชในทางโหราศาสตร์ก็คือเคลื่อนที่เดินหน้าอย่างรวดเร็วนะแล้วจะย้ายไปถึง2ราศีเลยทีเดียวนะฉะนั้นใครที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพระพุธหรือดาวพระพุธโดดเด่นดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการงานอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีความก้าวหน้าในเดือนนี้นะครับเหตุการณ์ที่2นะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของโภคทรัพย์การเงินต่างๆจะมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับในวันที่ 14 พฤศจิกายนก็จะมีการย้ายราศีด้วยเหตุการณ์ที่3เนี่ยครับดาวพระอาทิตย์ช่วงกลางเดือนนะหลายคนที่บอกว่าโอ้โหดาวพระอาทิตย์เป็นตำแหน่งนิดนะลดน้อยถอยลงต่ำต้อยเนี่ยข่าวดีก็คือวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีนะครับจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังเป็นตำแหน่งที่มีกำลังมากขึ้นนะครับช่วงปลายเดือนนะครับวันที่ 30 ดาวพระเกตนะครับจะมีการย้ายราศีนะครับจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาวในเดือนพฤศจิกายนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไรท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริดมเช่นกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์นะครับจะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับอันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านเข้ามาพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันนะครับรับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับแต่ไม่มาถามดวงนะอาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับอาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะเรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆเราคุยกันได้นะครับส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติหรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับจะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับอาจารย์มีไลฟ์สดนะทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กันใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ย 4 โมงถึง 6 โมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับสนุกสนานได้เลยหรือวันเสาร์นะครับ 10 โมงถึงเที่ยงใครมาคุยกันสดๆวันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วยท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับส่วนดวงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ลัคนามีนพฤศจิกายน 2565 นะครับชาวลัคนามีนเนี่ยครับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตนเองนะครับแต่ยังพักองศาอยู่คำว่าพักองศาก็คือการเดินถอยหลังนะครับเชื่อว่าชาวลัคนามีนเนี่ย มีจิตใจที่มุ่งมั่น อยากจะจัดการแก้ไขปัญหานั้นนี้นู้นนะอยากจะทำอะไรให้มันเสร็จสิ้นนะแต่มันเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากว่าดาวประจำตัวเนี่ยยังเดินถอยหลังอยู่นะครับฉะนั้นชาวมีนทั้งหมดนะครับให้อดทนหน่อย อดทนรอคอยในไม่ช้านะดาวพฤหัสดาวประจำตัวเนี่ยจะเดินหน้าเนี่ยนะครับประมาณเดือนธันวานี้นะครับท่านก็เตรียมตัวรออีกเดือนเดียวเท่านั้นนะครับ เรื่องของการเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคาร ตั้งแต่ต้นเดือนนี้ครับจะโคจรอยู่ที่เมถุนส่งผลให้ชาวลัคนามีนนะครับอาจจะมีรายจ่าย ที่ต้องจ่ายไปปรับปรุงจ่ายไปเพื่อซ่อมแซงจ่ายไปเพื่อเปลี่ยนแปลงกิจการการค้าหรือจ่ายไปเพื่อ ทำเพื่อให้มันเกิดผลต่ออนาคตนะซึ่งเม็ดเงินเหล่านี้นะครับมันก็เป็นไปเพื่ออนาคตฉะนั้นชาวเมนก็ท่านก็วางแผนกันให้ดีแต่ก็ยังมีข่าวดีท่านมีโอกาสได้รับเม็ดเงินนะจากการทำงานได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนใครจะทวงหนี้ก็โทรไปทวงได้เลยใครจะหุ้นส่วนคู่ค้าต่างๆต้องการเงินลงทุนก็โทรคุยกันมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาใครต้องการเงินจากแบงก์ก็จัดได้เลยนะหรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคท่านก็มีโอกาสเสี่ยงโชคได้ดีมีโอกาสได้เม็ดเงินมากมายนะครับในเดือนนี้ฉะนั้นท่านก็ไป balance เอานะครับรายรับรายจ่ายนะ
ผ่าดวงแก้เคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครมีชีวิตติดขัดไม่สมปรารถนา รอคอย ผิดหวัง อึดอัด ต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line @OpenDow หรือที่เบอร์ 086 336 6390
การลงทุนนะครับเดือนนี้ให้มุ่งเน้นการลงทุนแบบระยะยาวนะในเรื่องของหุ้นเนี่ยครับหุ้นให้ทำลงทุนแบบระยะยาวนะจะทำผลตอบแทนได้ดีทีเดียวนะครับให้เลือกลงทุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์พัฒนาอสังหาริมทรัพย์วัสดุก่อสร้างหรือเทคโนโลยีก่อสร้างต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆนะครับจะทำกำไรได้ดีนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับใครที่อยากจะซื้อเหรียญดิจิตอลนะครับก็มุ่งเน้นทำกำไรแบบระยะสั้นนะตรงนี้ระยะสั้นนะเน้นระยะสั้นจะดีกว่าระยะยาวนะครับเลือกลงทุนสกุลเงินกลุ่มตะวันตกสกุลเงินที่มีชื่อเสียงมีอายุมานานนะท่านจะทำกำไรได้ดีทีเดียวนะครับใครอยากสร้างสินค้าตัวเองสร้างแบรนด์นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ให้เริ่มต้นด้วยธุรกิจอาหารธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหารใช้แล้วหมดไปนะอย่างเงี้ยใช้แล้วก็ต้องสั่งต่อเนื่องสั่งต่อเนื่องอย่างนี้จะดีนะครับ การงานนะครับ จะมีความก้าวหน้าในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพฤหัสยังมีการพักองศาคือมีการเดินถอยหลังอยู่ฉะนั้นการงานเนี่ยยังเคลื่อนที่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่หวือหวาไม่แบบโป๊ะเชะสำเร็จพัวพัวอย่างนี้นะมันจะค่อยๆคลี่คลายคลี่คลายนะเจอคนช่วยเหลือเจอผู้อุปถัมภ์เจอลูกค้าค่อยๆมี connection ที่เจออย่างเงี้ยนะครับ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาก็จะมาร่วมสนับสนุนนะครับจะมีโอกาสก้าวหน้านะแล้วคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับระหว่างนี้ค่อยเป็นค่อยไปท่านก็หาอะไรเสริมๆเข้าไปนะไปปรับปรุงกิจการตัวเองไปปรับปรุงรูปแบบปรับปรุงกระบวนการปรับปรุงสินค้าหรือไปฝึกอบรมพนักงานอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้มันเกิดความสำเร็จสมปรารถนาได้ง่ายนะครับ พนักงานประจำนะครับก็เน้นการพูดการเจรจาการโน้มน้าวเกื้อกูลอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้รับการเกื้อกูลจากบริวารจากเพื่อนร่วมงานนะครับจะเป็นการส่งเสริมดวงชะตาด้านการงานได้ดีนะครับ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม
ติดต่อสอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
เรื่องของความรักนะครับคนที่มีคู่นะครับให้ชวนกันไปเที่ยวไปไหว้พระไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเสริมความหวานของเรานะครับคู่รักรักเราไม่เก่าเลยอย่างนี้นะ ส่วนคนไม่มีคู่นะครับท่านมีโอกาสพบเจอรักออนไลน์รักต่างวัยอย่างเงี้ยนะครับคุยกันให้เป็นโลกสีชมพูนะสบายอกสบายใจ สุขภาพนะครับ ชาวลัคนามีนเดือนนี้ระมัดระวังโรคไข้หวัดนะไข้หวัดไข้ขึ้นปวดหัวเป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระมัดระวังกันไว้ ปรับดวงเสริมชะตานะครับ ให้จุดเทียนมงคลถวายประทีปโคมไฟเติมน้ำมันตะเกียงอุทิศบุญ358ใครที่ไม่เข้าใจว่า358คืออะไรไปดูที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับเลือกที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตไปดู EP ที่8นะครับอันนี้จะอธิบายรายละเอียดไว้ให้นะ เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครที่จะนำไปใช้เสี่ยงโชคอาจารย์ก็แนะนำไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่อง YouTube ของอาจารย์ด้วยนะครับกดที่ playlist ดูที่หมวดโชคลาภนะครับก็จะมีวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวอย่างเงี้ยนะครับท่านดูรายการเสี่ยงโชคและเอาเลขไป mix and match กันก็ได้หรือใครเนี่ยจะนำตัวเลขนะครับจะเซ็นสัญญาวันไหนจะไปทำอะไรวันไหนก็ใช้ตัวเลขมงคลตรงนี้เป็นตัวเลขมงคลประจำเดือนนะครับตัวเลขนะครับ7 5 8 9 3